ตกขาวสีเหลืองและหนาฟังทางนี้นะคะ อย่าไว้วางใจเด็ดขาดรีบดูแลตัวเอง อาจเป็นสัญญาณของการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่นโรคหนองในเทียม หนองในแท้ ซึ่งอาจส่งผลทำให้เลือดออกขณะปัสสาวะ และปวดหน่วงท้องน้อยและอุ้งเชิงกรานได้ วันนี้ค่ะ แนะนำผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลสุขภาพแบรนด์คุณหมอด้วยคลิกพลัสซึ่งมีสารสกัดจากธรรมชาติเยอะแยะมากมาย ยกตัวอย่างเช่น ตังกุย เก๋ากี้ โปรตีนถั่วเหลือง สารสกัดทับทิม สารสกัดจากลูกซัก อะเซโรลาเชอรี่ ชาเขียว แล้วก็คอลลาเจนเปปไทด์ เปลือกสนฝรั่งเศส พริกไทยดำ และอื่นๆอีกมากมาย เน้นดูแลสุขภาพและปรับสมดุลฮอร์โมน เหมาะสำหรับผู้หญิงดูแลระบบภายใน สนใจคลิกสั่งซื้อได้ที่โปรไฟล์ไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีๆ ทักมานะคะ สวัสดีค่ะ